เย็นด้วย ว้าย <laughs> ความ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  หนาวไหม กำลังสบายอะตอนนี้ ไม่ร้อนไม่หนาว คว่ำคว่ำ เกือบจมน้ำแล้ว กล้องเกือบจมน้ำแล้ว จะบ้า ตาย น้ำใสมาก เกือบแล้วไอโฟนเกือบจมแล้ว อีกนิดเดียวจะจมแล้ว มี GoPro แต่ว่า GoPro ฝนอะ เหมือนไม่ได้ใช้นาน ชาร์จแบตไม่เข้าแล้ว พี่อรุณบอกว่าซื้อใหม่แบบกันน้ำ ตอนแรกจะซื้อกระเป๋ากันน้ำมาแต่ว่าลืม อยู่มาลดีฟครับคุณบุตร ใสมากจริงๆแค่แบบ ยืนตื้นๆก็ได้ หรือว่าเดินเข้าไปนิดเดียวมันก็ลึกเลย เพราะเหมือนเขาเป็นแบบ เกาะใช่ป่ะ มันก็จะ นี่คือทรายแล้วลงไปฟุ๊บเป็นเหวอย่างนี้เลย กี่องศาแล้วคะ เมื่อวานดูก็ประมาณ10กว่า ตอนนี้ไม่มั่นใจ เสียงแบบว่าลมซัดคลื่น ฉลามมีคุณอิสระตัวใหญ่ด้วย เจอเมื่อวาน ตัวเป็นเมตรเลยอะ บางทีก็มาว่ายก็คือเมื่อวานเจอที่โรงแรมเลยนะ แบบไม่ได้ต้องนั่งเรือออกไป อยู่แถวห้องอาหารเลย แต่ว่าน้องก็จะมีสิทธิ์ว่ายมา เหมือนกัน เดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ จะลงน้ำและกลัวทำมือถือจมน้ำ bye bye คุณโซฟา แม่เล่นปะการังแล้วตอนนี้ เก็บก้อนหินดีกว่า อย่าทำอะไรตื่นเต้นเลย อย่างเงี้ยแหละเหมาะกับเรา
โอ้ปะการังอะไรของพี่เนี่ย
เป็นกิจกรรมมาเก็บปะการังเดียว
แม่สวยจังเลย
ไหน ไหนสีฟ้า
นี่สีฟ้าแต่ไม่รู้ใช่เปล่าเพราะแม่ไม่ได้ใส่แว่นที่อาจจะ นี่แม่สวยจังเลยดูสิ
มันเป็นสีฟ้า
แม่
ปะการัง
นี่ไงคะจริงด้วย
เขาไม่ให้เอากลับมั้ง
ค่ะ คงอ่ะ สวยจังเลยค่ะ เนี่ย
มีปลาดาวไหม
อืมโอ้มีอะไรเนี่ย อืม อันนี้เรียกหอยหมู
ยังไม่เจอปลาดาวค่ะ เปลี่ยนมาเป็นปะการัง collector แทนตอนนี้ไอกิจกรรมแล้วไม่ดำแล้วน้ำเนิม เหมาะกับเราดูมีความสุข อุ้ยนี่สวย มาลดีฟครับ นี่ดีกว่า
น่ารักจัง
สวยสุดเลย คุณแจ้สวัสดีค่ะปลาดาวไม่เห็นโจเลยอ่ะ
นี่อะไร
น้องนีน่าสวัสดีครับ นี่ปะการัง ค้นหา ทำกิจกรรมเก็บปะการังแทน เก็บมาดูนะหุย
กว่า
หุยปู ปู ปู แม่ปู นี่ไงสวัสดีจ้าฮัลโหล
โอ้ โอ้
น่ารักเจ้
น่ารักจัง ตัวนิดนึง
น้องกำลังเดินมา
อืม
แอบอยู่ในเปลือกหอย
เขาใช้เป็น บ้านเขา
คุณวินฮัลโหล
น่ารักจัง
I'm at the beach but now there's so many like these things around the beach so I find something cute to allow and put it back. ขอบคุณค่ะน้องนี่นะ ปูเหมือนตัวเมื่อกี้เลย เดินไปดูแล้วสีส้มเหมือนกันด้วยคุณเบิร์ตขอบคุณค่ะ เราเปลี่ยนมาดูปะการังดีกว่า ลองดูซิมีอะไรแปลกๆบ้าง คือมันซัดมาที่หาดอย่างนี้คุณไฮไฮขอบคุณค่ะ คุณโซฟาเราเปลี่ยนมาจากเล่นน้ำมาดูปะการังดีกว่า หอย แต่ว่า อันนี้เหลือแค่นี้เองอะ โอ้คุณแฟนๆขอบคุณค่ะ มีนี้ด้วย อันเริ่มเลย พี่อองตัวสวัสดีครับไม่เปิดโรมมิ่งมาอยู่แล้ว แม่อันนี้เริ่มเลย
น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
อากาศดีค่ะตอนนี้ เรากำลังมา เดินสำรวจว่ามีอะไรน่ารักน่ารักเรียบหาดบ้าง น่าจะมีปลาดาวตัวเล็กๆแถวนี้ก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่มันแบบเป็นแตกๆแล้วอะ อยู่มาลดีฟครับ มีนกยักษ์ที่เป็นเจ้าถิ่นของที่นี่ด้วยนะ เขาไม่ยอมไปไหนเลย นั่น คือถ้ามีปลาดาวแถวนี้มันก็จะน่ารักมากๆเลย เพราะว่า แบบน้ำมันใสสุดๆ ถ้ามีปลาดาวเราก็จะเห็นชัดเลย อ๋อวันนี้มีไปนั่งเรือดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็น พรุ่งนี้มีไปดูโลมาค่ะ ไปตามล่าหาโลมา ใช่ปะคุณมาบอกว่าไกลขนาดนี้ยังมองเห็น บินกลับเลยที่แม่ว่าอย่าทำอย่างนั้น แม่ตอนนี้แม่นั่งเก็บ ปะการังในความสุข นางไม่ไปแล้วนางกลัวน้ำกลัวบอกไม่มี อยู่กับนก เอาเลย อุ้ยอันนี้สวยมาก น่ารักอ่ะ อู้ ขอบคุณค่ะ น่ารักไหม จับได้มันไอ้นี่แล้วมันอยู่บนหาดแล้ว ห้ามจับตอนอยู่ในน้ำอันนี้น้องกลายเป็นก้อนหินไปแล้ว พี่โอดีค่ะขนมกินบะได้เด้อ น่ารัก เดี๋ยวดูซิมีอะไรน่ารักน่ารักอีกไหมแต่ส่วนใหญ่เหมือนแบบพอมันพัดขึ้นหาดมันจะเป็นพวกซากที่มันแตกๆแล้วอ่ะ มันไม่เป็นตัวเต็มๆแบบ เปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอันเล็กๆไปหมดแล้วอ่ะ ไม่มีเปลือกหอยสวยๆเท่าไหร่ เหมือนเฝ้าลูกเล่นน้ำเหมือนชุบแป้งทอด กิจกรรมทางน้ำของเราก็คือ เดินหาเปลือกหอย หรือเพราะว่าคลื่นมันแรงมันก็เลยซัดเปลือกหอยแตกหมดเลย น่าจะเอากลับบ้านไม่ได้เดี๋ยว เจอแล้ว ไม่ใช่ท้องร้อง ไม่ใช่เสียงท้องคนร้องนะ ยังอิ่มอยู่เลย